ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีนะคะ พี่พี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลทุกท่านเด้อค่ะเด้อนะคะ เจอกันนะคะในคลิปนี้กับฉบานะคะ ที่เก่านะคะอ่าบางคนก็สิว่าอ้าวฉบามีอีกช่องบ่แม่นค่ะฉบามีสองช่องนะคะ ที่จริงฉบามีหลายกว่านี้มีสี่ช่องพุ่นค่ะ แต่ว่ามันเป็นช่องหลักๆที่ฉบาดำเนินคลิปนะคะ ช่องนั้นอ่าอีกสองช่องหนึงมันก็จะเป็นช่องที่ไว้สำรองเวลาช่องใหญ่มีปัญหานะคะอ่าแต่ว่าสองช่องนี้คือลงทุกมือนะคะ คือชบาพารวยกับภูผาชาแนลนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ทั้งสองช่องทางเพราะว่าลงคลิปบ่คือกันเด้อค่ะเด้อกระจายแนวทางนะคะ ไปคนละแบบคนละอย่างนะคะอ่ะมื้อนี้เจอกันคือเก่าคือเดิมนะคะ เป็นแนวทางของผู้ใดนะคะ เป็นแนวทางของอ่าเลขวิ่งนะคะ เจอ้อนะคะเลขวิ่งเงินล้านงวดวงหนึ่งฉบาขอโทษขออภัยนะคะลงให้บ่ครบทุกสำนักนะคะอ่าพลาดไปบ่ได้ลงอยู่สามสำนักเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยรอบวงหนึ่งหันนะคะ คิดว่าเจ้าของลงแล้วนะคะพ่ออ่าหวยออกแล้วมาหาเบิ่งใบสคริปต์อ่าว่าสีได้มาอัดให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเป็นข้อมูลของงวดถัดไป ปรากฏว่าลืมลงอยู่สามสำนักค่ะนะคะ แต่ว่างวดที่แล้วสามสำนักนี่ที่ลืมลงแนวทางเลขวิ่งเพิ่นมาเบิดทุกสำนักเลยนะคะเนาะอ่ารวมถึงของ เจ อนะคะงวดเมื่อกี้นะคะ เจอเพิ่นให้เลขวิ่งมานะคะ คือสามกับเจ็ดนะคะ เพิ่นให้มาเลขวิ่งมาสามกับเจ็ดนะคะ ตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่างนะคะ รอบนี้ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้วนะคะสิถูกใจคุณพ่อคุณแม่บอนะคะกลับมาเบิ่งน้ำกันนี่ล่ะเนาะแนวทางเฮ็ดจังใดได้นะคะ มันก็มีเขามีหลุด แต่ว่างวดเมื่อกี้แนวทางเพิ่นเขาแต่ว่าชาวบ้านน่ะบ่ได้มาลงให้นะคะอ่ะขอขอโทษเซียนเพิ่นนำขอโทษเจ้เพิ่นนำหลายๆสำนักที่บ่ได้ลงคิดว่าเจ้าของลงแล้วนะคะอ่ะนะคะก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปกะเอาแนวทางของอ่าเซียนคำมงไปพิจารณานำนะคะ เลขวิ่งของเซียนคำมงแม่นมากนะคะ ตั้งแต่ใดมายังบ่พลาดเลย เดินดีนะคะเจ็ดกับแปดต้องมาแน่นอนหนึ่งตัวนะคะ เป็นแนวทางบนล่างนะคะ แล้วก็ของป้ามนนะคะ ของป้ามนนะคะ เป็นแนวทางนะคะอ่าบนล่างนะคะ วิ่งสี่กับเจ็ดนะคะ เพิ่นเน้นไปที่เจ็ดหาเม็ดเดียว รอบเมื่อกี้ป้ามนถือศูนย์สามนะคะ ได้หาหมื่นนะคะเนาะอ่าเลขวิ่งป้ามนก็มานะคะ แล้วก็หวยซองนะคะ หวยซองของตัวนี้นะคะหวยซองนะคะ รอบเมื่อกี้ฟันเก่ามาเม็ดเดียวสำหรับเลขวิ่งนะคะ ออกเจ็ดเก้าล่างนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เขาเด้อค่ะเด้อนะคะ แต่ว่าออกอ่าเลขวิ่งมานะคะ แล้วก็เลขประมูลล็อกบนนะคะงวดเมื่อกี้เลขวิ่งมาค่ะนะคะ เลขวิ่งมาหกนะคะแต่ไปหลักร้อยเนาะอ่ารอบนี้ให้มาเจ็ดกับห้าต้องมาบนแน่นอนหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ของเจสมศรีนะคะ รวมๆกับที่เจให้มาลงคลิปกับที่เบิ่งแนวทางของเจอยู่กับประมาณสิบกว่างวดแล้วยังบ่ผ่านสำหรับเลขบนของเจเพิ่นนะคะสิบกว่างวดแล้วนะคะสามกับหกต้องมาบนแน่นอนหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ของสายด่วนเลขวิ่งล่างนะคะอ่างวดที่สามสิบสองนะคะงวดที่สามสิบสองแล้วนะคะให้มาล่างสี่กับหกเด้อค่ะเด้อนะคะแล้วก็ของสายเจ้ามือนะคะ มาแน่นอนหนึ่งตัวนะคะสี่กับห้าต้องมาแน่นอนหนึ่งตัวงวดเมื่อกี้กับมาของสายเจ้ามือมาที่สามนะคะแล้วก็เลขประมูลนะคะเลขประมูลบนล่างนะคะฟันมาที่สี่นะคะอ่าสิบสองงวดแล้วนะคะงวดเมื่อกี้กับมาศูนย์เนาะคนฟันศูนย์มาศูนย์สามงวดนี้ฟันสี่ตัวเดียวสำหรับประมูลสายนี้ด้วยค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งครับ อยู่ใส่ลูกกับแมวมากค่ะ นะคะอ่ะ เอฟ ซี นะคะพิจารณาเบิ่งอ่ะน้องผู้พาเพิ่นกะ มาให้สอนการบ้านพร้อมนะคะ อ่านี่แหละที่ไปที่มาของซื้อภูผาชาแนลนะคะช่องก็ได้นะคะซื้อน้องภูผาซื้อลูกชายนะคะ ซื้อลูกชายสบานี่ล่ะ เพิ่นซื้อน้องภูผานะคะ ตั้งซื้อช่องไว้ค่ะเพิ่นกะอ่าฮัดเว้าคลิป เว้าคือแม่นี่แหละค่ะอ่าสวัสดี เอฟ ซี เพิ่นกะฮัดเว้านะคะสิไปติดตามแนวทางของสำนักใดเพิ่นก็เว้าเป็นอยู่เด้ค่ะเพื่อเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเพื่อเพิ่นอยากเฮ็ด นะคะก็เฮ็ดไว้เพื่อลูกนำนะคะ อ่ะ ของเจอ้อเลขวิ่งเงินล้านนะคะ ให้มันหมานเด้อค่ะเด้อนะคะ เจอ้อนะคะเลขวิ่งเงินล้าน เจเพิ่นให้มาตัวใดเป็นตัวนั้นทุกรอบเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใดติดตามเจอ้อนะคะจนได้ที่ไปที่มาของฉายาเลขออ่าเจอ้อเลขวิ่งเงินล้านเพราะว่าหยังนะคะมีคนคนที่เอาแนวทางของเพิ่นไปวิ่ง ถูกเป็นล้านถูกหลายล้านนะคะเพราะว่า เมื่อก่อนนี่เพิ่นสิแยกให้ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะเพิ่นสิมีโตเน้นของเพิ่นน่ะล่ะตัวนี้เอาไปไว้บนเด้อตัวนี้เอาไปไว้ล่างแบบนี้นะคะเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเพิ่นบ่ฟันให้ค่ะ เอฟ ซี นะคะเพิ่นให้มาแล้วแต่ เอฟ ซี สิไปเอาอ่าพิจารณาเอาว่าอยากเอาไปไว้บนไว้ล่างเพิ่นว่าเอาไปพิจารณาเองเลยนะคะเจเพิ่นสิบ่ฟันให้คือเก่านะคะ เพิ่นให้เฮาไปเลือกเองนะคะ ว่าเฮาอยากเอาไปเล่นบนเล่นล่างก็แล้วแต่ หรือว่า เอฟ ซี อ่ามีโต เด็ดเด็ดก็มาใส่เลขวิ่งเพิ่นได้เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เพิ่นสิจับคู่ให้นำนะคะ อ่าช่วงหลังๆมาเพิ่นก็จับคู่พลาดเพิ่นก็เลยบ่จับให้ให้เฉพาะเลขวิ่งมานะคะ งวดที่แล้วเลขวิ่งเพิ่นมาสามกับเจ็ดเด้อนะคะ อ่าตัวอย่างเก่าบ่มีให้เบิ่งดอกค่ะเพราะว่าฉบับบ่ได้เขียนใบสคริปต์เพราะว่างวดเมื่อกี้บ่ได้ลงอ่าลืมลงแนวทางของเจอของเฮียต่ำแล้วก็ของพ่อทองนะคะพระเอกช่องของเฮียต่ำนะคะเฮียต่ำคักๆนะคะเป็นพระเอกช่องฉบับยังลืมลงเลย นะคะขอโทษขออภัยหลายๆคิดว่าเจ้าของลงไปแล้วเพราะว่าฉบับดำเนินรายการสองช่องเนาะกระจายลงอ่า แต่ละช่องบ่คือกันนะคะก็เลยอ่ะลืมนะคะ ก็เลยลืมนะคะบ่เป็นหยังเนาะ อ่ะรอบนี้มาแล้ว คือสี่กับเก้านะคะต้องมาแน่นอนหนึ่งตัว รอบเมื่อกี้สามกับเจ็ดนะคะมาบนมาล่างเลยนะคะ อ่ะนะคะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักน้ำเพิ่นบ่นะคะแต่ว่าฉบาว่างามได้เลขเพิ่นคิดว่าน่าสิแตกอีกอยู่รอบนี้นะคะมักน้ำเพิ่นอยู่ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็พิจารณาเบิ่งเนาะ แนวทาง อาจจะได้ก็ไว้เจอกันนะคะในคลิปหน้าเนาะค่ะว่าฉบาสิได้สำนักใดมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่อีกเพราะว่า อ่าฉบาจะขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันนะคะในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเพราะว่าจะฝากไปสรุปแนวทางเลขวิ่งอ่ะทางช่องฉบาพารวยให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าฝากคือกันนะคะมื้อนี้เนาะเพราะว่างานหลายค่ะนะคะงานฉบาหลายแห้งมื้อนี้นะคะ อ่ะติดตามกันได้นะคะถ้าผู้ใดโทรมานะคะฉบับบ่ได้รับก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเพราะว่าช่วงกลางวันหรือว่าช่วงประมาณอ่าจนถึงเวลาสามทุ่มนะคะฉบับยังติดอ่าถ่ายทำคลิปหรือว่าตัดต่องานในช่วงกลางวันก็ออกไปหาแนวทางมาให้ เอฟ ซี นะคะจะบ่ค่อยว่างรับสายก็ขอโทษขออภัยหรือว่าจะแอดไลน์แล้วก็ทิ้งข้อความไว้นะคะจะดีเพราะว่าอ่าทิ้งข้อความไว้เวลาว่างฉบับจะไปตอบไปอ่านจังซี่ไหมคะให้ทิ้งไลน์ไว้ก็ได้นะคะเนาะ อ่ะสุดท้ายนี้ให้โศกให้หมานกับแนวทาง เจ๊อ้อเลขวิ่งเงินล้านมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ